คนถึงอะยอมให้
ผมยอมเองครับปกติผมยอมเองเพราะด้วยความเขามา100%ผมโอเคไม่สู้ต่อแล้วเพราะถ้าจะสู้ต่อก็ต้องเกินร้อยแล้วเขาก็จะกลับมามากกว่าร้อยด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยพอดีกว่า
<laughs>
เออ เหมือนต้อง save ปอนเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ว่าอยากเห็น moment นั้นเหมือนกันนะ
ที่ผมแกล้งคุณหนักเลยแบบโอ้ยอย่าดีกว่า
moment ที่เขาไม่ยอม ยังไม่ค่อยเห็น
แสดงว่าเราเป็นคนอารมณ์อร่วย
เราเป็นคนใจดีอยู่นะครับเป็นคนกลัวคนอื่นเจ็บอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าทำแรงอะไรเงี้ย
เออเอออ่ะแล้วพวกวินเรามีอะไรเรื่องที่เราแบบไม่ยอมแพ้หรือว่าเราก็ไม่ยอมแพ้
ก็เรื่องนี้แหละ
เรื่องนี้เนี่ยแหละครับเรื่องที่ไม่ยอมแพ้เรื่องนี้เนี่ยแหละครับ ใช่ผมจะไม่ค่อยผมไม่ค่อยยอมเขาผมก็จะแบบ
อืม
อยากถ้าเขาแบบจี้มาผมก็จะ
ผมแค่นี้เนี่ยผมแค่
เขาจะจี้แค่เนี้ยแต่ผมจะแบบ
มาแบบ ใช่ใช่
หยุมทั้งหมด
หยุมหยุมหมดเลย
ใช
หยุ่ มหนักด้วย หรือบางทีแบบเราหนักหนักด้วยหรือบางทีแบบว่าผมอยู่เฉยก็มาแกล้งผมนะ
<laughs> หนักเหรอ
มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
<laughs>
แต่แกล้งหนักตั้งแต่แรกเลยไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มี10%ไม่มี20%มาทีไรก็ร้อยทุกที
พอดีเป็นคนมือหนักอ่ะอืม
เป็นคนมือหนักอื
เราก็ยอมเขาอะเนาะ
ม ยอมอยู่แล้วล่ะ
แล้วชอบปะล่ะ
เฮ้ยถ้าผมไม่ยอมคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจ็บตัวไงเนี่ย
เฮ้ย
แล้ว